สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้ค่ะชีเอาทาวน์โฮมไซส์ใหญ่นะคะ แบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราคา 2 ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะทำเลก็ดีๆค่ะ อยู่ใกล้กับรวมโชคมอนะคะ ใกล้ศูนย์ราชการแล้วก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติด้วยนะคะทาวน์โฮมวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ อยากให้รอติดตามชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะที่ที่ชี้ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และโครงการที่วันนี้เรามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็พาท่านผู้ชมมารีวิวนะคะ ตรงนี้คือโครงการศุภาลัยวิลล์สันผีเสื้อค่ะ ก็บ้านตัวอย่างนะคะที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลังชี้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ที่มีที่ดินค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 18.8 ตารางวาค่ะ และก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 119 ตารางเมตร และมีถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และก็ 2 ที่จอดด้วยนะคะ ราคาขายค่ะเพียง 2,390,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีโอนให้นะคะ และที่สำคัญค่ะช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลดมากสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยค่ะท่านผู้ชม และก็เขายังมีนะคะ พวกของแถมของลดแลกแจกแถมแบบเยอะมากๆ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันนะคะ ในตัวบ้านเนาะตอนนี้นะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ขอบเขตของพื้นที่ด้านหน้าบ้านกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหน้าบ้านของเขาเนี่ยกว้างถึง 5 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ ปกติทาวน์โฮมส่วนใหญ่จะจอดได้เพียงแค่ประมาณสักคันเดียวนะคะ มันจะดูแคบมากๆเลย แต่ที่นี่นะคะจอดได้ 2 คันค่ะ และก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ทางด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมเขาจะมีห้องเก็บของนะคะ ซึ่งจริงๆเก็บของได้กว้างมากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยเขาเก็บของอุปกรณ์ของโครงการนะคะ อาจจะยังเปิดเข้าไปชมไม่ได้นะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมนะคะ สามารถแวะมาชมที่โครงการนี้ แล้วก็มาดูบ้านตัวอย่างหลังข้างๆก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในตัวบ้านกันละไปตามมาเลยค่ะ เข้ามาชมภายในตัวบ้านกันค่ะท่านผู้ชมคะตรงประตูหน้าต่างต่างๆของเขานะคะเขาจะใช้เป็นกรอบ UPVC นะคะอันนี้ใช้ของ Windsor ที่อยู่ในเครือของ SCG อย่างดีเลยค่ะแล้วก็ประตูทางด้านหน้าบ้านนะคะสามารถเปิดได้กว้างมากๆเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็สามารถเปิดประตูได้กว้างขนาดนี้เลยนะคะเวลาเราต้องการที่จะขนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสะดวกมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดประตูก่อนละกันนะ และที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้ค่ะเขาจะแถม smart home แบบระบบรักษาความปลอดภัยนะคะให้ทุกหลังเลยนะคะนี่เลยเขาจะติดตั้งเจ้าตัวนี้นะคะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยติดตั้งไว้กับประตูบานเลื่อนนะคะ2จุดนะคะด้านหน้าบ้านแล้วก็ตรงด้านหลังบ้านนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกไปจากนอกบ้านนะคะแล้วก็ลืมล็อกประตูค่ะเราสามารถตั้งค่าในแอปพลิเคชันได้นะคะว่าเราไม่อยู่บ้านและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาเปิดบ้านเราระหว่างที่เราไม่อยู่บ้านนะคะไซเรนจะดังค่ะอันนี้คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะและที่สำคัญค่ะเขาจะแถมกล้องวงจรปิดนะคะชั้นล่างให้1จุดค่ะก็คือมุมนั้นนะคะก็อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยแถมแล้วก็ติดตั้งมาให้แล้วทุกหลังค่ะ เข้ามาปุ๊บค่ะท่านผู้ชมบริเวณนี้นะคะจะเป็นโถงห้องรับแขกนะคะได้กว้างมากๆเลยเนื่องจากว่าทาวน์โฮมที่นี่นะคะหน้ากว้างถึง5เมตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวห้องโถงรับแขกของเขาเนี่ยจะกว้างใหญ่แบบ extra เป็นพิเศษเลยนะคะนี่เลยจัดวางโซฟานะคะแล้วก็มี built-in โต๊ะวางทีวีแต่งโชว์มาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ กระเถิบเข้ามาอีกนิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซน dining นะคะรับประทานอาหารตรงจุดนี้ค่ะ และในส่วนของครัวค่ะมากันตรงนี้เลย แต่ต้องเรียนแจ้งท่านผู้ชมให้ทราบไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเป็นสเปคโครงการที่ขายจริงๆนะคะตัวบ้านเนี่ยก็จะมีถึงประมาณโซนนี้นะคะที่เขาบิวให้ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะต้องมาบิวเองค่ะบริเวณนี้นะคะก็สามารถมาทำครัวในลักษณะแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะนี่เลยเขาก็มีการจัดวางโชว์ layout การวางของอะไรต่างๆได้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลย และก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็บิวมาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะวางแท้งน้ำปั๊มน้ำที่แถมมาให้นะคะก็จะวางตรงจุดนี้ค่ะ กลับเข้าไปในตัวบ้านนะคะห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะและสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำกลางค่ะที่เอาไว้ใช้ร่วมกันระหว่างแขกนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะคะเขาก็ติดตั้งเป็นก๊อกน้ำตรงนี้ไว้1จุดนะคะ และก็สุขภัณฑ์ของเขานะคะเลือกใช้ของคอตโต้ค่ะตั้งแต่ชักโครกนะคะแล้วก็อ่างลอยตรงนี้ค่ะ ไปเดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชมชั้น 2 กันนะคะสำหรับตัวบันไดตรงนี้นะคะ ก็พิเศษเลยตรงที่ว่าเขาทำราวจับบันไดไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบดีมากตรงที่ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสาวราวบันไดเนี่ยขึ้นไปได้นะคะ อันเนี้ยเป็นจุดที่อาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่แบบสำคัญมากๆจริงๆ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ จะรู้สึกถึงความแบบว่ากว้างขวางแล้วก็โล่งมากๆเลยนะคะ ในโถงพื้นที่ชั้น 2 นะ แล้วก็ห้องแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมจะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะไปชมกันเลย สำหรับในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ได้กว้างมากๆเลยนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ ชั้น 2 ทำเพดานไว้สูงเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเลยนะคะ บ้านเนี่ยรู้สึกว่าหลังใหญ่มากนะคะ และที่สำคัญห้องนี้นะคะ เขาจะแถมแอร์ให้ด้วยค่ะ แถมแอร์ให้สำหรับห้องนอน Master Bedroom 1 ตัวค่ะ ฝั่งด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมีประตูบานเลื่อนนะคะ แล้วก็แอบจะมีแบบระเบียงเล็กๆตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกไปแล้วแบบสูดอากาศข้างนอกได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีแถมมุ้งลวดอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ และในส่วนของฝั่งนี้นะคะ อันนี้เขาตกแต่ง built-in โชว์มาให้ดูนะคะ ก็จะมีในส่วนของโซนที่วางตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำในตัวของเขานะคะ และสำหรับห้องน้ำที่อยู่ในห้อง master นะคะ ก็มีขนาดกว้างกำลังดีเลยนะคะ โซนเปียกเนี่ยเขาทำเป็น double step ลงไปนะคะ เพื่อที่จะกักน้ำไว้ในโซนของตรงนี้นะคะ สุขภัณฑ์เหมือนเดิมเลยก็คือคอตโต้นะคะทั้งชักโครกและอ่างล้างหน้า และที่สำคัญของแถมอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะแถมให้นะคะ ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ สำหรับห้องนอนอีก2ห้องนะคะ ก็อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนฝั่งนี้กันก่อนค่ะ สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ จริงๆทางโครงการเนี่ยไม่ได้ทำไว้เป็นห้องนอนนะคะ แต่ว่าเขาโชว์ฟังก์ชันการใช้งานที่ว่าเราสามารถทำเป็นห้องทำงานได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตหรือว่าเราอยากจะดีไซน์บ้านของเราเนี่ยด้วยการติดกระจกเงานะคะ แบบนี้ก็จะทำให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการตกแต่งบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนอีกห้องหนึ่งกัน ห้องนอนนี้นะคะ ลักษณะขนาดห้องเนี่ยใกล้เคียงกันกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะนี่เลย มันจะมีในส่วนของห้องน้ำกลางเข้ามานิดเดียวเท่านั้นค่ะ ห้องนี้ตกแต่งไว้สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ น่าจะเอาไว้สำหรับแบบน้องๆหนูๆนะคะ ห้องนี้แยกเลยนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ น่ารักมากๆ และห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนสุดท้ายที่เราจะพาไปชมกัน และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกลางนะคะ ที่ใช้ร่วมกันระหว่าง 2 ห้องนอนเมื่อกี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปจบกันค่ะ สำหรับค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ ก็ตารางวาละเพียง 40 บาทค่ะ และชี้มองว่านะคะ โครงการศุภาลัยวิลล์สันผีเสื้อที่นี่นะคะ ก็เหมาะนะคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านนะคะ เอาไว้อยู่เองนะคะ หรือว่าเป็นนักลงทุนนะคะ ที่ต้องการจะซื้อบ้านสำหรับปล่อยเช่านะคะ เพราะว่าชี้แอบไปเช็คราคาค่าเช่าแถวนี้มาแล้วนะคะ ถ้าเป็นแปลงกลางเนี่ยก็จะปล่อยเช่าอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็แปลงริมนะคะก็จะมีราคาเนี่ยเรทอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทถึง 20,000 บาท แล้วแต่การตกแต่งบ้านอีกทีนะคะ เนื่องจาก location ที่นี่นะคะ อยู่ใกล้กันกับโรงเรียนนานาชาตินครพายัพนะคะ NIS ค่ะ ก็ใกล้ๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเดินทางไปศูนย์ราชการนะคะ ก็เพียง 4 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ไปรวมโชคมอก็ประมาณเดียวกันเลย ก็คือประมาณ 4 กิโลเมตรนิดๆนะคะ ก็เรียกได้ว่า location ของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมโครงการนี้นะคะ อยากจะให้ติดต่อนะคะ ที่เซลล์ฝ่ายขายมาล่วงหน้าได้ก่อนเลยนะคะ และทาวน์โฮมที่นี่นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ อยากจะให้รีบกันหน่อยค่ะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันที่โครงการไหน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ Best Living Chiangmai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ